เรามีลุ้นนะครับลุ้นที่หนึ่งกระดี่นะ โอเค
55 56ลงชื่อใครคะ แต่จะเป็นของใคร
หืม
มันต้องลงชื่อ
นายลงชัย
อันนี้ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
โต้งครับ
โต้งนะ55
ครับ
56 ไม่ได้บอกครับฝั่งไหนเดี๋ยวจับ เดี๋ยวหยิบของบนโต๊ะได้ชิ้นนึงนะคะ
แต่โบ
สีเดียวนะครับพี่
สีแดง
สีแดง
สี
สีเขียว สีเขียว ยิ้มใหม่ยิ้มใหม่ยิ้มใหม่โอเค
เขียว
ครับสีเขียว
เราได้สีเขียวนะครับ ดีครับผมนานาเพื่อนๆสายกระพงนะ วันนี้อยู่กันที่บ่อนครเจเจนะครับผมเป็นทริป ครบรอบ4 ปีนะครับผมของเหยื่อค่ายแบนกัดยับนะ วันนี้เราก็มากับนี่เลยนะครับผม เหยื่อก็จะเป็น น้ำเช้ากัดยับนะครับผมแล้วก็งานเก็บก็เป็นกัดยับเนาะ เราลุ้นกันครับผม8 โมง นี่ก็ใกล้เวลานะครับผม เตรียมพร้อมนะครับ โอเคเริ่ม อะไรกันเนี่ยไม้แรกเรา เอิร์ธอะไรของเราวะเนี่ย เฮีย รีบไป โดนละ โทษทีครับนะโทษทีครับ น้ำเช้าคืออะไร มาขวานะครับขวานะครับขวานะครับ ปลาใหญ่ว่ะ แต้มแรกมาแล้ว ปลาใหญ่นะครับผม กว่าจะโดนได้นะครับก็ <laughs> สักพักหนึ่งนะ เป็นไงต่อ ปลาหลังครับ หลังครับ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  ครับ นะครับ เย็ดเช่ เข้าไปทำไม ขึ้นไม่ขึ้น โอเค หมดเวลานะครับ10 นาทีน้ำเช้าเราเก็บได้2 ตัวนะ รองานเก็บครับผม ต่อไปก็เป็นงานเก็บนะครับผมหลัง 8:15นะ ก็นี่เลยครับ เหยื่อกัดยับนะเราเริ่มจากกระดี่นะครับงานถนัดเรานะ ขอเริ่มกันแล้วนะแต่ว่าเรายังไม่แกะเหยื่อเลย <laughs> แต่ผมเล่นเป็นกระดี่นะครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวรูไหนนะเกี่ยวรูนี้ไปก่อน เซตเบรกก่อน โดนครับ กระดี่ ขวานะครับพี่ขวาตัวนะครับ ขวาตัวนะครับขวาตัว สวัสดีครับ
ไปเลยครับ
อันนี้ซะด้วย
โทษทีครับผม
เอิร์ธน้อง เอิร์ธ ทีม
กดได้ไหม
กดได้กดได้กดได้ โอเคขอบคุณครับ มาแล้วครับผมนี่เราน่าจะมีรางวัลนะตัวนี้ ว่ากระดี่ ไป หลังเดินครับโทษทีครับหลังเดินครับ
นี่นะครับ
เลข2
2
ครับ
ได้จากอะไรอ่ะอันนี้อะไร
อันนี้จากอะไร
กระดี่
กระดี่
มาจากกระบัดมาจาก
ตอนนี้กาแลนไป3ตัวแล้วนะครับกระดี่มา1ตัว2ตัวฮะ
โอเคหาแต้มเพิ่มกันนะครับ เราก็ ยืนพื้นกระดี่ไป จริง
ปลาอยู่นั้นอ่ะ
ย้ายฝั่งมา บ่อนี้แล้วนะครับ หาปลาที่บ่อนี้กันนะ โดนครับ สายตัวนะครับ สายตัวครับสายตัวครับ มาแล้วครับ
ขึ้นเลย
ได้เนาะ โอเคขอบคุณครับ
ไปบึ้มบึ้ม
มาอีกตัวนะ
ผมก็โดน ก็ดีอะไร
กระดี่ ยกยับ <laughs> ครับผม
ยกยับผีแสะเหรอ
สีเขียว ง่ายๆเลย ไปลงคะแนนดีกว่าเผื่อจะได้ กระดี่แชมป์กระดี่
เอาเมย์มาแก้ม
นี่กระดี่แต้มที่2แล้วนะครับ
อยู่นี่
ไม่ย้ายไปนู่นเหรอ
ได้เลยเหรอ
ได้เขาบอกมีปลา
ได้บัตรนะ
ตัวนี้ไม่ออกให้มันได้เจอ
แบบนั้นแหละตาย ลึกเหรอ นานเลย
ปลาใหญ่
ใช่เราลงมากัน เขาให้ทุกอย่าง
ครับ มาแล้วเอา ยกยับ ปลาสายตัวครับ สายตัวนะ สายตัวนะครับสายตัวนะ ขอใกล้ตัวครับ คิมครับ โอเคขอบคุณครับ กระดี่
อันนี้จากอะไรครับ
กระดี่ครับ
กระดี่นะครับ
กระดี่กัดยับขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับผม
วิ่งย้อนมานี่เลย ใจเย็นเลยน้อง โอเค โอเค สะบัดเลยครับผม ขอบคุณครับ กระดี่ กระดี่กัดยับ <laughs> ยกยับสีเขียว คืนมิดเลยนะครับผมโอเคตัวนี้ จดรางวัลนะครับไป
เอาไม่ต้องเลยเข้ามากันเลย จากอะไรอ่ะ
กระดี่ครับผม
กระดี่กัดยับ นี่ยกยับมาอีก
ลงคอ
รู้เรื่อง ไม่รับสายของแท้
<laughs> มิดคอของแท้
เอารู้กันนี่ง่าย
ครับผมก็ตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับผมพักกินข้าวกันประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ช่วงบ่ายก็มีเหมือนเดิมนะครับผมรางวัลปลา เร็วนะครับผมเป็นเหยื่อปลายางกัดยับนะครับผมก็10รางวัลแล้วก็กระดี่10รางวัลแล้วก็เป็นเหยื่อกาแลน10รางวัลนะครับผมสำหรับเหยื่อของค่ายกัดยับนะ เราก็ตอนนี้ นะครับ กระดี่เรายืนพื้นอยู่ที่4ตัวนะครับ ตอนนี้เรา มี4แต้มนะก็คือยังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลอยู่นะครับผมเป็นปลารวมประเภทกระดี่นะเราก็จะเล่นกระดี่กันยาวๆไปเลยนะครับจนถึงช่วงเย็นเลยนะ ก็รอเวลาครับผมเดี๋ยวก็ได้เริ่มกันรอบบ่ายครับผม โอเครอบบ่ายก็จะเริ่มแล้วนะครับ <coughs> เริ่มเลยครับผมเราก็หาปลากันนะนาทีทอง10ตัวนะครับ10ตัวจากเหยื่อแต่ละประเภทนะ ได้ครับกระแทกอยู่
500ใจเย็น
ไม่มีครับนะ ได้นะครับโทษนะครับ
500
ตบสองทีครับ
เอาจนได้นะ
ครับนะ
กัดอะไรนะกระดี่เหรอ
ก็ดีครับ
กัดไปแล้วทีนึง ระวังกระชัง ตัวใหญ่
อย่าอุ้ยนะ
เล่นก่อนเล่นก่อน ยังแรงอยู่ เต็มปากเลย
โอเคขอบคุณครับ
ไปยกนี่ไปเลย
ขอบคุณครับนะขอบคุณครับ
บ่อเอหมดแล้วนะครับบ่อเอครบแล้วนะครับ2ตัวตัวละ500 บาทครบแล้วนะครับ
ก็ดีครับ
ได้ครบแล้วนะฮะ
อ้าวขึ้นที่หนึ่งเลยอะนี่ กระดี่กับยาป้าพี่นี่ดูดิ
เฮ้ยเอาปลามาดิโอ้ นะ ปลาบ่อบีเหลืออีก1ตัวนะครับ500 บาทปลาบ่อปลานิลนะครับเหลืออีก1ตัวนะฮะ
เรียนยับ
นี่กัดนี่ได้จะกัดยับขึ้นที่1ด้วยนะครับได้จะกระดี่กัดยับตัวละ500 บาท ตัวนึงแป๊บนึง ตัวละ500 บาทจากลุงพนมนะครับขอบคุณลุงพนมด้วยนะครับแจกอีก 2,000 นะฮะจากที่รู้จัก
ครับ นี่นะครับจาก กระดี่กัดยับนะครับผมกระดี่ยกยับนะ ของค่ายกัดยับนะครับ ทำให้ได้รางวัลมานะครับรางวัล พิเศษนะครับ500 บาทนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามี5ตัวนะครับ จากกระดี่นะตอนนี้ขึ้นที่1แล้วนะครับผม หมดเวลาที่ 3:30นะครับตอนนี้ เรามีลุ้นนะครับลุ้นที่1กระดี่นะโอเคไป 3:30นะครับก็หมดเวลานะเรา กระดี่อย่างเดียวนะครับ5ตัวขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะก็เดี๋ยวไปรับรางวัลนะครับผม 1,000 บาท
เอ้ยเบียร์ คนสวยมาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆ
มาเร็วๆโอ้โหปลา
เออโหเจ้าของแบรนด์จัดถ่าย จัก
เดี๋ยวรอ
เธอเป็นงานหน่อยดิโอ้โหเดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเลิกงานก่อนมึง
มาโอเคพูดหน่อยพูดหน่อยเรื่องอะไร
รางวัลที่1นะครับปลารวมจากยกยับนะครับของแท้กัดยับครับผม โอเคอันดับหนึ่งนะฮะล่อไปกี่ตัว5ตัวโคตรแท้ของแท้ โอเคครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากขอบคุณหลายๆยังไม่จบนะไปเตรียมของเหยื่อ
ครับ ครับผม
โอเค
รางวัลต่อไปนะ
มาแล้วผมนี่ รางวัลที่1ของเรานะครับ กับกระดี่ยกยับนะครับผมของแบรนด์กัดยับนะ ทั้งหมด5ตัว 1,000 บาทครับผมโอเควันนี้เราไม่ขาดทุนแน่นอน ปลานะครับพอดีมี พี่เขามารับซื้อนะก็ กิโลละ80นะปลาเราทั้งหมด7ตัว ใส่ถุงนะพี่
ใส่เลยครับ
ปล่อยเลยครับ ครับผม 10.5 นะครับผม 10.55 10.55
โลครึ่ง
10 โลครึ่งนะครับผม ก็ขายปลาได้10 โลครึ่งนะครับเรา เป็นเงิน840 บาทโอเควันนี้ ก็สรุปจบนะครับผมวันนี้ เกือบจะ5 โมงละ4 โมงครึ่ง ก็รวมๆแล้ววันนี้ก็ปลาทั้งหมดนะ7ตัวนะครับผมก็เอาไปชั่งขายแล้วกิโลละ80 บาทก็ได้ทั้งหมด 10.5 กิโลนะครับผม ก็ถือว่าได้ค่าคันคืนมาเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มี รางวัลแชมป์ปลารวม สำหรับเหยื่อกระดี่นะครับผมก็ 1,000 บาท แล้วก็ ปลานาทีทอง ตัวละ100ก็ได้มา1ตัวแล้วก็ตัวละ500ก็เก็บได้มาอีก1ตัวครับ ถือว่าเป็นทริปที่แบบ ประสบความสำเร็จนะครับผมสำหรับ กระดี่นะก็คือเราเล่นกระดี่มาตลอดเลยครับงานเก็บ วันนี้ก็มาใช้งานจริงนะครับผมก็สำหรับทริปนี้ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับนาๆท่านไหนที่แวะเข้ามารับชมก็ขอบพระคุณมากๆทริปหน้าเราจะไปลุยกันที่ไหนอาจจะเป็นน้ำเช้าอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผมฝากกดติดตามไว้นะครับผมสำหรับทริปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ